ใครที่สามารถเข้าถึงในจุดที่ตัวเองทำเนี่ย ความรู้นะ ความรู้ที่มันเป็นอยู่ในสมองเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นจอให้เราพูดเลยอ่ะทุกท่านมันเป็นแบบนั้นจริงนะถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าเอ้ยจริงเหรอโค้ชกุ้กไก่ถ้าท่านยังไม่มีนะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะทำกิจการงานหน้าที่อะไรอยู่ก็แล้วแต่ ถ้าในภาพในหัวเนี่ยมันยังมองไม่เห็นในสิ่งที่ท่านทำเนี่ย แสดงว่าท่านยังไม่เข้าถึงมันนะท่านอาจจะแค่เข้าใจแต่ว่าไม่ลึกซึ้งแล้วก็ไม่เข้าถึงมัน ถ้าท่านเข้าถึงมันแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะ ว่าเออให้เราพูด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 ตามนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีเลคเชอร์มาไม่ต้องมีตัวไม่ต้องมีกระดาษอ่ะเออไม่ต้องมาอ่านกระดาษเลย มันอยู่ในเซลล์เลย มันอยู่ในสมองเลยจริง ๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ถ้าท่านยังไม่เป็นเนี่ยก็แสดงว่าท่านยังไม่เข้าถึง ท่านเพียงแต่เข้าใจเฉยๆนะ เข้าใจเผินๆไม่ได้ลึกซึ้งกับมัน ไม่ได้อินกับมัน มันไม่ได้อยู่ในสมองของท่านนะเออนะ ต้องทำให้มันผุดขึ้นมาในสมองให้ได้นะ แล้วมันจะสนุกมากเลยอ่ะ